เสื้อของลูกเสืออเมริกาตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตกันให้ดีๆแล้ว จะเป็นงานชุมนุมลูกเสือ 2003 ที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่หายาก เห็นไหมครับ สังเกตให้ดีนะครับ 20 กว่าปี ตอนนี้กลับมาอยู่ในเมืองไทยแล้วนะตัวนี้ 20 กว่าปีครับ แล้วก็ในช่วงปี 2003 ก็จะมีผ้าผูกคอ ซึ่งเป็นผ้าที่นับถึงวันนี้ก็ 20 กว่าปีแล้ว ก็คือผ้าชุดนี้นะครับ ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่ทางรัฐมนตรีเดินทางไป เพื่อทำการแข่งขันว่าประเทศไหนจะได้จัด ผลปรากฏว่าประเทศที่ได้จัดคือประเทศไทยนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของแต่ละสี แต่ละสีก็มีความเป็นมา อย่างเช่นสีแดงนี่เป็นของ IFT อันนี้ก็เป็นของไทยครู ไทยครูคือผู้ที่เข้ามาทำงาน แต่พอตกเย็นตกกลางคืนก็ต้องกลับไปนอนนอกค่าย เช้าก็มาเข้ามาทำงานเป็นต้นนะครับ มีทั้งหมด 10 กว่าสีครับ ยังไงแล้วว่างๆ แวะเข้ามาชมนิทรรศการงานสะสมลูกเสือได้นะครับ สวัสดีครับ